โอ้โหท่าโทบา จะหาใครเจอละทีนี่ด่านนี้ เนียนๆเลย นั่งในพุ่มก็ไม่เห็นแล้วเนี่ย เจอครับเอดา เซเบิล หนึ่งทีก็ไปที่หลังก่อนเซเบิล ตียัดไม้เลย เฮ้ยลุง เดินทำอะไรแถวนี้ลุง มีคนปั่นอยู่แถวนี้ด้วยดิ ยังปั่นอยู่ ล็อกเครื่อง เซเบิลอีกแล้วเหรอ เซเบิล หนึ่งทีก็ไปที่หลังก่อนเซเบิล บ้านเล็กเหรอ ยืนทำอะไร ยืนทำอะไรครับคุณ มีคนปั่นเครื่องนู้นครับ ไปเลยไม่สนใจ เอาคนปั่นก่อน เฮ้ยผมยัดไม้หมด ยัดไม้หมด ลุงเล่นเป็นเหรอลุง ลุงเล่นเป็นเหรอลุง ตีเลยตียัดหมดแหละไม่สน ฆาตกรตียัด เจอเซเบอร์วอร์ด เอายืนมองเราอีก ยืนมองเราอีกเซเบอร์วอร์ด พับไม้ซ้ายขวาเลยนะเธอก็พับไม้เกิน เฮ้ยผมยัดไม้เลย เฮ้ย เซเบิลทำไมทำอย่างนี้ ข้ามแบบช้าๆ เซเบิล วิ่งไปนู่นแล้วครับ ตียัดเลย นั่งรอตรงไม้เลยคนนี้เกินไป นี่ก็ดักรูดเราเกิน มีคนปั่นอยู่ด้านบนมีคนแกะโทเทม เอด้า เอด้าเคยโดนหรือยังวะ จำไม่ได้ละ ทำอะไรเอด้า <laughs> เฮ้ยยังไม่เคยโดนเลย perk ม้า เขามี perk ม้าด้วยคนเนี้ย เอาล็อกเครื่องซะก่อนว่าจะมาทืบเครื่องซะหน่อยไม่ทันละ เฮ้ยเจอว่ะ เจอออร่าเป็นตัว ไม่ถึงว่ะ เสียไม้ด้วยนะลุง เฟดดีกว่า ตียัดไม้เลย ถ้าคอนตียัดไม้เด็กดื้อต้องโดนตีสวัสดีครับสวัสดีครับคุณยูลี่เฮ้ยไม่โดนโอ้โหเดินผ่านหน้าผมไปแล้วผมตี <laughs> มัวแต่อ่านแชท สวัสดีครับสวัสดีนะครับ พังไม้ก่อน เอาคนปั่นก่อนไหม เอาคนปั่นก่อนแหละวันนี้ยังไม่2เฟสเลย1ที ขอพังเครื่องก่อนแล้วเดี๋ยวเฟสตามไป เฮ้ยโทเทมแตก คุ้มเลยได้ไม้ด้วย ยืนรอพับไม้เธอก็เกินไปเซเบิล ตอนนี้คนละ2เฟสแล้ว ยังนี่ ขาดเอด้าเอด้าน่าจะยังไม่2เฟส ไปหาเอด้าดีกว่า5เครื่องอยู่เลยอะ5เครื่องอยู่เลยแต่คนละ2เฟส เอด้าแกะโทเทมหรือเปล่าวะ อาจจะใช่ก็ได้ใครจะรู้ ใช่เอด้า2เฟสหรือยังวะ จำไม่ได้เลยใครเป็นใคร แต่น่าจะใช่แหละ เออใช้ไม้ให้หมด ไม้เยอะเหลือเกิน พับไม้ซ้ายขวาพับไม้ซ้ายขวา ทำอะไรเอด้า ทำอะไรเอด้า ฆาตกรตียัดเลย <laughs> มัวแต่แข็ง มัวแต่แข็งอยู่ เสาอยู่ไหนผมมองไม่เห็นเสาครับทุกคน เสานี้แหละถ้างั้นอะ โอเคคนละ2เฟสแล้ว ก็อยู่ฝั่งนู้นนะดินั้นให้เขาช่วยกันไปแล้วกันตรงนี้ ไปเอาคนที่อยู่ไกลๆดีกว่า เอ้ยไปทืบเครื่องก่อนก็ได้ถ้างั้นอะ เดินเล่นก่อน5เครื่องอยู่เลยคนละ2เฟสว่าอย่างไร เอ้ย ปั่นอยู่ ปั่นตึงเลย บาลานซ์ก็ไม่มียังจะแอบปั่นอีกลุง Nope. เอ้า ลุงมันหลอกไม่ได้โดด ลุงมันร้ายนะลุงมันร้ายนะ เสียไม้ พับไม้ซ้ายขวา พับหมด ตีไม้ไปก่อน เฮ้ยช่วยเพื่อนก่อนดิเพื่อนจะตุยแล้ว ช่วยเพื่อนก่อนเร็ว สวยครับสวย คนละ2เฟสแล้ว ไม้เยอะเกินลุง เปไม้ยับยับเลย ไม่เหลือเพื่อนไม่เหลือไม้ให้เพื่อนเล่นเลยเหรอถามจริง เดินติดอะไร ผมคิดว่าเดินติดลุงที่ไหนได้ เดินติดแผ่นไม้ ตี เต็มหลังหลอกโดดด้วยนะ นายก็ตึงเกิน1เครื่องเฮ้ย1คน1เครื่อง1คน1เครื่องครับนี่1คนจริงๆ ไปขึ้นสู่ยอดเสาเลย1คน1เครื่องของจริง ปั่นระเบิดอีก ปั่นเพลินเลยแหละ ปั่นเพลินเลยแหละจริงๆ เอด้า รอยเท้าเสียงใครวิ่งตุบตับตุบตับเต็มไปหมดเลยเฮ้ย เธอ <laughs> วิ่งมาหาฆาตกร ทำไมเธอทำแบบนี้ ตายยากแบบคมๆ300 บาท เพื่อนเล่นไม้หมดแล้วนะเอด้าเธอจะเล่นยังไงเนี่ย เฮ้ย2คน2เครื่อง ใช่ปะ2คน2เครื่องปะ เอ้าอยู่นี่เหรอ อยู่นี่เฉย2คน2เครื่อง ตีเข้าไปที่หลังเลย พังเครื่องไว้ก่อนแล้วกันเนาะ ถ้าเราพังไว้ป่านนี้เครื่องดับไปแล้วเนี่ย เราไม่ตั้งใจเล่นไง เฮ้ย เครื่องนี้จะเสร็จ ตายยากแบบคมๆ พังเครื่องก่อน อีกคนนึงเขาก็อยู่นี่นะเนี่ย ปั่นเครื่องนี้หรือเปล่า ฆาตกรเฟดตามมาแล้วจ้า ตี อีกคนนึงลุ้นท่อแล้วกัน เอ้ย ไม่ต้องลุ้นละ ก็อยู่ตรงกลาง ไปหาเลย ไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้ววะ มันเนียนจัด เฮ้ย แอบตู้แถวนี้หรือเปล่า โอ้โห เนียนเกิน เนียนเกิน โอ้โห ระเบิดด้วย ระเบิดระเบ้อ เต็มหลัง ตายยากคมๆ ตายยากทุกคน นี่แหละได้แต้มเพิ่ม แต้มตี บวก300 บาท เฮ้ย ไม่ไปไหนแล้วเหรอ เอาดี ยอมแพ้ต่อโชคชะตา เสาไหนดีล่ะ เสาไหนดีเซเบิล เสาตรงกลางเลยแล้วกันเนาะ เสากลางนี่แหละ มีคนอยู่ขอบแบบนู้นเลยครับ ล้มขอบแมปแล้วก็ยังอยู่ขอบแมปเหมือนเดิม แขวน ขึ้นสู่ยอดเสา
วันนี้เวลาหมดลงแล้ว หวังว่าทุกคนจะสนุกและมีความสุขกับคลิปที่ผมทำ ขอบคุณที่เข้ามารับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย